สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปูเป้แม่บ้าน UK Channel วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูพื้นบ้านอีกเช่นเคยค่ะ ก็วนเวียนอยู่ตรงนี้แล้วเนาะอาหารการกินบ้านเรานะคะ วันนี้ก็จะทำแกงไก่นะคะ เป็นแกงไก่ใส่มะละกอค่ะ เพื่อนๆมาดูกันเลยจ้ะ ส่วนผสมของแกงไก่ใส่มะละกอเราก็เหมือนทั่วๆไปเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ไก่นะคะ อันนี้ปูสับเรียบร้อยแล้วค่ะ ประมาณ 2 ชิ้นเนาะถ้าเพื่อนๆอยาก มีคนในครอบครัวเยอะก็ทำเพิ่มได้ค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ มะละกอเส้นมะละกอนะคะ อันนี้ปูใช้วันนี้ทำเป็นแบบเส้นนะคะ เคยทานอยู่บ้านก็ คุณแม่เพื่อนทำก็จะเป็นทำเป็นซอยเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เครื่องแกงทั่วไปเลยค่ะ พริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมนะคะ โอเคค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็เป็นเครื่องปรุงแกงทั่วไปนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาโขลกเครื่องแกงกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ข่านะคะ กระเทียมค่ะ หอมแดงนะคะ แล้วก็พริกสดค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยเพื่อนๆตามชอบเลยนะคะ ไม่ค่อยทานเผ็ดค่ะ ก็เลยจะใส่ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็โขลกได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่หม้อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำเลยนะคะ นี่ค่ะปัวน้ำใส่หม้อนะคะ ตั้งไฟไว้เล็กน้อยนะคะ ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ จากนั้นก็ ใส่ไก่ค่ะที่เราสับไว้นะคะ ลงเลยค่ะ เราจะคั่วไก่ก่อนค่ะ คั่วไก่ใส่กับพริกเนาะ คั่วเขานะคะ คั่วให้ไก่สุกก่อนค่ะ ใส่เกลือด้วยนะคะ เล็กน้อยค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ กับตะไคร้ลงไปค่ะ ระหว่างที่เราคั่วนะคะ จริงต้องใส่เริ่มต้นเลยพอดีปูลืม <laughs> วางไว้ไกล ก็เลยลืมเอามาใส่ค่ะ ก็ใส่ลงคั่วด้วยกันนะคะ คั่วให้เขาหอมให้ไก่สุกค่ะ ตอนนี้ก็รวนไก่สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวปูจะเติมน้ำลงไปอีกค่ะ นี่เลยค่ะ น้ำก็คือครกนะคะ ที่เราตำพริกนะคะ มันมีเศษพริกอยู่เนาะ ก็เติมน้ำล้างครกลงไปเลยด้วยค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ หลังจากเติมน้ำเปล่าลงไป เดี๋ยวเราจะรอให้เขาเดือดอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวปูจะเติมน้ำปลาร้าลงไปแล้วค่ะ น้ำปลาร้านะคะ นี่เป็นน้ำปลาร้าดิบเลยค่ะ ก็เป็นปลาร้าหมักนะคะ เวลาใส่แกงปูจะชอบเอาน้ำปลาร้าดิบนะคะ เพราะว่าเราก็เอามาทำให้มันสุกตอนที่เราแกงเนาะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ใครชอบรสนัวๆก็ใส่เยอะนะคะ ค่ะ น้ำแกงเดือดเดี๋ยวปูจะใส่ตับลงไปด้วยค่ะ พอดีนึกได้ว่ามีตับนะคะ ค่ะ ตับไก่ แล้วก็ไข่อ่อนนะคะ พอดีมีไข่อ่อน อุ๊ย พอดีมีไข่อ่อนเหลือมาเมื่อวานนี้นะคะ พอดีปูทำกับข้าวไม่ได้ทำคลิปค่ะ ทำขนมจีนค่ะเมื่อวานนี้ แต่ไม่ได้ทำคลิปลง ได้ใส่อะไรนะ ตับไก่แล้วก็ไข่อ่อนนี้ด้วยค่ะ ก็เลยเอามาเหลือน้อยนึงปูก็เอาเลยเอามาใส่กับแกงนี้อีกนะคะ มีฟองแบบนี้เราก็ตักฟองออกนะคะเพื่อนๆ เติมรสดีลงไปช้อนหนึ่งนะคะ ช้อนชา รสดีไก่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วพวกแกงอ่อมพวกนี้เนาะแกงแบบนี้นะน้ำปลาร้ามันจะมีรสชาติอยู่แล้วค่ะ เราก็ไม่ต้องเติมอะไรมากนะคะ ส่วนมากก็แค่เกลือ น้ำตาลน้ำปลาอะไรพวกนี้นะคะ แต่วันนี้ปูใส่แค่เกลือรสดีแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ ใส่น้อยมากเลย โอเคเลยค่ะ รสชาติได้เลย เดี๋ยวปูรอให้เขาเดือดอีกแป๊บหนึ่งแล้วปูจะเอาผักลงนะคะ ค่ะ ใส่มะละกอลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ต้นหอมค่ะ หอมซอยนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ นี้เราไม่ต้องแกงนานนะคะ เพราะว่า มะละกอเขาสุกง่ายนะคะ มะละกอนี้เวลาสุกแล้วเขาจะรสชาติหวานๆนะคะ เพื่อนๆอร่อยมากเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวปูจะปิดเตาแล้วค่ะ ปิดไฟแล้วค่ะ นี่ก็ เตรียมนำไปเสิร์ฟได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แกงไก่ใส่มะละกอนะคะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ปูก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปูเป้ด้วยนะคะ ถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรา ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย